สวัสดีครับ ครับมื้อนี้นายฮ้อยแม่งพามาเหมางัวกันเด้อครับ งัวสุดนี้แต่ก่อนนี่มีแต่ตัวอ้วนๆครับตัวเนี้ย บัดนี้มันยามหน้าแล้งเพิ่นก็ คนตัดหญ้งตัดหญ้าก็บ่อยู่ครับก็เลย ปล่อยผอมนะครับพี่น้องตอนเนี้ย งานเพิ่นก็หลายว่าซั่น พี่น้องเบิ่งหญ้าเด้อครับ หญ้ามันน้ำแล้งเพิ่นมาตัดมาให้กินนะครับพี่น้องเบิ่ง บ่แม่นเฟียงนะครับ หญ้าที่ว่ามันแก่ๆล่ะ เบิ่งมันกินมันน่ะความอดอยากของมันน่ะเนาะ ทั้งหลังเขียวๆพุ่น ป่าเขาเด้อครับนะเป็นนาปังเพิ่น เฟียงนาปังก็ยังบ่ออก มันก็ตัดหญ้ามาให้กินเบิ่ง ฟูเฮ็ดเป็น แข็งโกโดเกเดอยู่ครับพี่น้องนะ อดก็ต้องกินล่ะ คันตัวได้สาวก็เป็นงัวสำเลาตัวน้อยก็กินนมแม่ก็อ้วนอยู่ แค่มันเลี้ยงลูกอ่อนก็มีมีส่วนมากสิผอมหลายครับเนี่ย ฝูงนี้ ยี่สิบตัวแล้วครับพี่น้อง กำลัง สี่ลูกสี่แม่มันเบิ่งอยู่ เดี๋ยวนายฮ้อยแม่งก็สิบ่มีเวลาไปสังเกตเบิ่งว่ามันกินนมตอนไหนอีก สิบ่มีคนเบิ่งให้ ให้เพิ่นบอกไปเลยสิได้จำง่ายๆบัดเที่ยสิมีคนมาขอแบ่งไปเลี้ยงก็สิได้สี่ลูกสี่แม่ไปเลยครับ บ่ต้องรอเวลายาก มี ชาโดเล่อยู่สี่ตัวเพิ่นก็เลี้ยงปนกันละถึงของ ลูกชายเพิ่นแหน่ของแม่เพิ่นก็เลี้ยงปนกันละ ซองหญ้าเพิ่นก็ดีดี เฮ็ดบ่อนกินหญ้ากินหยังก็ลงทุนหลายบาทอยู่ครับ สมัย งัวราคาแพงๆนู่นก็พอก็ลงพอลงทุนได้อยู่ คอกเหล็กคอกหยังก็สร้างหมด เป็นแสนๆพุ่นล่ะพี่น้อง กำลังคุยกับเพิ่นอยู่กำลังตกลงราคากัน ว่าสิตกลงราคากันได้บ่ มื้อนี้เล่มากิน หญ้าพุ่นนะครับหญ้าก็ซ้ำเฟียงเอาโลดแข็งโกโดเกเดอยู่ ก็น่าสิเคยได้น่าสิได้อยู่ดอกครับเพราะว่าเคย ซื้องัวเพิ่นอยู่เพิ่นคัดงัวตะกุงตะกองัวอิหยังขายออกไปตอนก็ได้ตัวผู้ แต่สมัยตอนมันแพงก็ ซื้อกันมาเรื่อยจนว่าฮอดมื้อพี่ล่ะ เพิ่นว่าบ่ไหวแล้วเทิงไร่เทิงนา เทิงอ้อยว่าซั่น หลายแนวหลายอย่างก็เลยตัดปัญหาไป เอาไว้มันก็ยิ่งผอมลงไป ก็คุยตกลงราคาเสร็จแล้วก็นายฮ้อยแม่งก็ ให้เขาเอารถมาครับพี่น้อง หารถมาใส่ คอกนี่ สิบ่ได้ดึงขึ้นเด้อ สิเอาแผงเหล็กมากั้นคอกคอกมันห่างโพดเดี๋ยวงัวน้อยมันสิแล่นลอดออกบ่อนกินหญ้ากินเฟียงอะ เอาคอกเหล็กมาล้อม แล้วก็ไล่ต้อนขึ้นไล่บีบขึ้น บ่มีพ่อฝูงครับคอกนี่ มีแต่เพิ่นผสมเทียมเอา เอาแผงเหล็กมาจากบ้านน้องฮ้อยแม่งก็เอามาลง มาแอมใหม่ครับ มาล้อมใหม่ภาษาบ้านเฮาก็ฮ้องแอมนั่นล่ะ บ่หันมันสิโดดออกได้งัวน้อยทั้งพี่ก็คอกห่าง เสร็จแล้วก็ไล่เอาคอกเหล็ก เข้าคอก หนีบไว้ครับเนี่ยแล้วก็ไล่ขึ้นเอา คันมันดึงขึ้นทีละตัวนี่ก็เอาได้อยู่ครับแต่ก็ ใช้เวลานานอยู่ดอกกลับคอกอีกก็เดี๋ยวสิโดดออกคอกอีกเพราะว่าคอกมันห่าง ตัวอ้วนๆเห็นท้ายอยู่หั่นเป็นงัวเดียวครับอ้วนๆของเขานะนี่งัวผอมอ่ะ อีตัวนี้นายฮ้อยแม่งว่าเดี๋ยวไปขึ้นที่หลังเขา เอาขึ้นไปแล้วเขาจะแหย่นอนอีกล่ะ เบิ่งในรูปก็เบิ่งดีดีครับ คันแม่นเบิ่งตัวแท้ๆผอมคักกว่าในรูปเด้อตอนนี้ก็ได้ ตะกุยแทรกนะบ้านเฮาฮ้องครับ เอาดันตัวขึ้นไปนำเขาอีกเอาไปกับไป ขึ้นแล้วก็เอา เอาไป ท้ายใส่รถตัวนี้ เอาไว้แล่นถอยเอา คงสิไปบ่หมดดอกครับพี่น้องเนี่ยสองไอ้ว่าสิยัดไปสามเที่ยวเท่านี้งัวบ่แข็งแรง คันงัวบ่แข็งแรงก็พยายามอย่าไปใส่มันหลายให้มันหลวมๆไว้แต่มันนอนจะบ่ทับกัน คันมันนอนทับกันก็โอ้เกิดปัญหาอีกล่ะ แย่ได้ก็บ่ลุกบางตัวก็ได้นั่น ถ้าไม่ทาขาอ่อนขาเปี้ยไปแค่ไล่ขึ้นรถนึงก็ได้ เดี๋ยวสิจัดไปหลวมๆครับเอาไปคันละ งัวน้อยพร้อมงัวใหญ่พร้อมเอาไปคันละ สี่ห้าตัวพอแล่นจักสองเที่ยวเอา ห่างบ้านนายฮ้อยแม่งบ่จักกิโลดอกห่างประมาณจัก เกือบสิบโลอะ พอได้ซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับนี่ฝูงนี่ก็ยี่สิบตัว ตามสภาพครับพี่น้องเหมาเพิ่นก็ได้นายฮ้อยแม่งก็บ่ได้คิดจังหลายดอกได้พอ พาคนงานได้เฮ็ดกินแล้วก็ได้เป็นค่ารถนั่นล่ะ คิดเป็น สมมุติว่ากำไรกำไรก็คิดเป็นค่ารถเหมาเป็นเที่ยวล่ะ รถเจ้าของเองบ่ได้จ้างผู้ใดใครแน่อยู่ดอก เอารถมาขึ้นคันจ้างเขาก็สิหลายบาทก็ดีก็ถือว่าได้ค่ารถเจ้าของไปได้โต บวกกันหน่อยๆครับพี่น้อง ได้หลายตัวก็ได้หลายไปเองหั่นล่ะ อืมขึ้นไปก็ล่มอีกแล้ว มันผอมมันแห้งบ่ค่อยดี คันแม่นงัวอ้วนพวกกินดีๆก็บ่บ่ล้มดอก นั่นน่ะพวกนั้นพวกขึ้นก็ขึ้นไปพวกนอนขวางก็นอนอยู่หั่น งัวมันจ่อย ท้ายใส่แล้วก็จะเอา สองคันนี่แล่นถอยไปลงไปคอกก่อน แล้วสิกลับมาเอาใหม่ ไอ้ซุ้มมัน นอนๆนี่ก็สิใส่หลมๆพู้นน่ะอุปกรณ์เพิ่นเฮ็ดนะครับ เทิงเฮ็ดให้ให้อ้อยเทิง เทิงนาเทิงหยังก็เนี่ยคนก็เอาบ่ทันเทิงงัวพร้อม เพิ่นก็ขาดเสาหลักไปจังว่าแหละครับเนี่ย ขาดเสาหลักขาดพ่อบ้านเพิ่นไปท่านี้ก็พาลูกเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่มันก็หลายแนว เฮ็ดบ่ทันบัดนี้ก็ได้ สิจ้างเขาหลายก็บ่เหลือ เพิ่นก็เลยตัดสินใจปล่อยงัวออก คอกก็ยังไว้จงไว้ครับเพิ่นว่าสิเอาหา งัว บรามันเลียดดีๆครับ ตัวที่สวยเลียดร้อยว่าซั่นเพิ่นว่าสิซื้อมาจัก สองสามตัวว่าซั่นเพราะมันได้กินหญ้ารอบบ้านเลาะคันนาเพิ่นตัด ได้คิดถูกอยู่ครับตรงนั้นก็ได้บ่ได้ ต้องตัดหญ้าให้หลายพวกนี้ก็หาหญ้าบ่ไหว กันเลิกงานมาแล้วหรือเฮ็ดหยังมาแล้วก็ไปโฉบหญ้าให้มันแต่ขาวๆก็บ่ได้กินดอกจั่งซั้นน่ะปล่อยกินเลาะๆบ้านน่ะ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วก็เอาไปลง ทงครับข้าวนาปังเพิ่นน่ะ พอได้กินอยู่ดอก คันบางซี่เพิ่นว่าคันมันซื้อ ข้าวพุงข้าวโพดหมักให้กินก็บ่ไหวหน้านี้ข้าวโพดมันก็แพงพร้อม เฟียงเจ้าของก็ยังบ่ออกยังบ่ได้อัด นี่ก็มาฮอดบ้านนายฮ้อยแม่งแล้วครับเอามาลงคอกไว้ โดดลงคอกไว้ทั้งพุ่นก็มีงัว เอาลงคอกยัดกันไว้ก่อน เฟียงก็สิหมดแล้วครับพี่น้องในกองสั่งเพิ่นก็ยังบ่มาให้อยู่ นี่ก็อาศัยว่าสิ ซื้อข้าวโพดมาให้มันกิน ท้องสีตึงๆจักหน่อยหั่นล่ะ ครับพอดี นายฮ้อยแม่ง คุยกันหมู่เพิ่นมาพ้อพอดีครับเนี่ยว่าเพิ่นว่าสิ ก็มาซอย ตัดเอาไปครับหลายตัวอยู่ครับเนี่ย มาขึ้นบ้านนายฮ้อยแม่งนั่นล่ะ เฒ่าแก่คนเคยซื้อกัน เพิ่นก็มาซื้อนายฮ้อยแม่งเก็บทุกเที่ยวล่ะคันเพิ่นบ่เต็มว่า เอาไปเพิ่นมีธงใหญ่เพิ่นก็ไปปล่อยไว้พอมัน ผิวใสเนี่ยอย่างเนี้ยเพิ่นก็ จับออกไปขุนแหน่เอาไป ขายคนเลี้ยงแหน่ เจ้านี่เพิ่นทุนหลายครับเนี่ย ตัวนี้บ่ได้เอามาจากทุนบ่หันนะครับเนี่ยเป็นงัวรวมมาไอ้ทั้งนอกต่างหาก ไอ้ตัวผู้แดงๆเนี่ยครับกับกับตัวถัดไปบางหันนะ ตัวนี้มันบังอยู่ทั้งหมดตัวผู้เปรี้ยวสามตัวครับ ตัวหนึ่งเป็นพ่องัวครับนายฮ้อยแม่งไปลงไว้เพิ่นเองเนี่ยท่านี่ กระบอกมันแตก เกิดการอักเสบก็เลยไปซื้อเพิ่นกลับคืนมา เจ้าของเพิ่นก็คุยง่ายครับว่างัวมันเสียกับต่างคนต่างขาดทุนครับพี่น้องเนี่ย เนี่ยสาม ซื้อมาสามสิบแปดคะแนนครับเนี่ยครับเพิ่นนะ นายฮ้อยแม่งกับเอามาปล่อยไป สามสิบเจ็ดคะแนนบ่เบี่ยงดอกครับ ทางคุณเพิ่นก็ขาดทุนหลายอยู่คือกันล่ะเพิ่นซื้อเป็นพ่องัวไปบ่ได้ซื้อเป็นเนี่ยกลับมาจั่งซี้ก็นายฮ้อยแม่งก็บ่ว่ากันดอกต่างคนต่างซอยกันซอยเหลือกัน ตัวได้ตัวเสียมันก็ต้องมีจั่งซี้ล่ะ ตัวได้ก็ได้ตัวเสียก็เสีย ต้องอาศัยกันครับงัวเพิ่นก็มีหลาย เพิ่นก็แบ่งขายนะไอ้นายฮ้อยแม่งมาเรื่อยแหละซุมว่างัวในฝูงเพิ่นนะ ตัวขาวขึ้นไปว่าหันกับตัวแดงนี่ครับ หกสิบแต้มหกสิบคะแนนครับตัวแดงอยากสิหนากว่าอยู่ดอก เนี่ยตัวนี้มันก็แรงขึ้นมาพร้อมว่าสิเอามาสามตัวมันนอนซ้ำอีเล่ตัวนี้ก็ได้ สิไล่ลงก็ไล่ลงยากวันนี้ก็เลยเอาพวกนี้มาทายขึ้นรถก่อน เลยเล่ก็เลยมานอนขวางขาขาเขาอยู่หั่นล่ะ มันเป็นรถสิบล้อครับพี่น้องอย่างใหญ่พร้อม มันอยากจะสูงเนี่ยขนาดว่าเอาหน้าขึ้นเนินด้วยเนี่ย ทายขึ้นก็สูงหลายเติบอยู่ตัวใดแข็งแรงมันก็กระโดดขึ้นแล้วล่ะ ตัวใดบ่ค่อยแข็งแรงมันก็ ขึ้นบ่ถึง เดี๋ยวห้อยนายฮ้อยบางทีเอาใส่รถตัวเดียวมันดอกตัวคันหันมันสูงจักหน่อยอยู่ ตัวนี้ลงมาก็บ่ยอมขึ้นเป็นตะพายอยู่ครับตัวเนี้ยเพิ่นเลี้ยงจูงเจ้าของมันจูงเลี้ยงเอา คน แถว ร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นบ่ได้เมียแถวได้ฮ้อยแม่งบ้านได้ฮ้อยแม่งเพิ่นก็แบบแทงตะพายจูงเลี้ยงตั้งแต่ มันน้อยๆจนมันใหญ่พุ่นน่ะสองตัวเนี่ยเป็นตะพายอยู่ดอก นี่แหละตัวนึงครับคู่กับตัวไอ้สีเหลืองๆขึ้นมาคั่นนะ ส่งเพิ่นไปหกสิบแต้มหกสิบคะแนนสองตัวเนี่ย ใส่ได้หลายอยู่ดอกรถคันเนี่ย ใส่ได้อยู่ประมาณจากคันแม่นงัวใหญ่ก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดตัวครับใส่แม่ไอ้แม่งัวใหญ่ๆคันแม่นตัวเล็กตัวน้อยก็สิตกสามสิบกว่าตัวได้อยู่ดอก ตายทีแล้วก็มาต้อนมื้อนี้ขึ้นไปทยอยขึ้นไปครับบ่ให้มันเบียดกันนะไอ้สุดว่าบ่แข็งแรงนี่ล่ะ ไอ้สุดผอมๆเนี่ยเนี่ย นี่งานนี่ นายฮ้อยแม่งต้องว่ามีหามเนี่ยแท้ๆเนี่ย เนี่ยตัวนี้ก็ขึ้นยากเลยบ่ยอมขึ้นบ่ก้าวเลย ตรวจท้องแล้วครับพร้อมๆสิกระท้องเด้อ ให้เพิ่นมาตรวจท้องให้หมอมาตรวจท้องให้ว่าท้องเจ็ดเดือนว่าซั่น เนี่ยมันสูงมันบ่ก้าว อืมขาอ่อนขาเปีย <laughs> มัน เหมือนแท้งที่ขึ้นตัวน้อยกันตัวท้วนท้วน สำหรับคน มีทุนหลายครับเพิ่นก็เอาไปปล่อยทงเพิ่นมีปล่อยเลี้ยงพร้อมเอาไปปนจักหน่อยก็ดีนะครับพี่น้องว่าบ่บ่ได้เฒ่าบ่ได้แก่ดอก สภาพอายุยัง น้อยอยู่บางตัวก็เป็นนางๆบางตัวก็ลูกสองตัวสามตัวแค่นั้นนึง ไปพ่อทงหญ้าดีๆบ่เกินจักเดือนสองเดือนหรอกครับ ได้เล็มหญ้าดีๆก็ได้ เลาะฝายเลาะคลองทางบ้านเพิ่นยังน้ำชุ่มอยู่ทางบ้านทงน่ะ ทางบ้านนายฮ้อยแม่งก็แห้งหมดแล้วตอนนี้ก็ได้ อาศัยว่าได้กิน เฟียงกับคันมันลงทงกับต่อเฟียงนั่นล่ะ ตัวนี้ก็บ่ลุก พวกเทิงๆก็สิโดดลง ก็ต้องต้อนไว้เรื่อยๆ บ่ได้ยัดกันเด้อครับพี่น้องเนี่ยก็ได้ ขึ้นไปก็คันมันยืนดีๆก็หลวมพุ่นล่ะ บ่เต็มดีปานใดดอก แต่ว่าสำคัญงัวบางตัวมันบ่แข็งแรงมันก็นอนจังซี่ล่ะ ผู้บักไอ้ตัวเปรี้ยวๆไว้ไว้ทางหน้าพุ่นสามตัว ยังบ่หมดครับยังเหลืองัวจ่อยอยู่อีก สองสามตัว นี่ลูกมันก็ โดดคลองแท้กระโดดขึ้นรถ กระโดดขึ้นทวนๆรถ ว่าสิโดดขึ้นบ่ได้เด้อโดดขึ้นเก่งกว่าตัวใหญ่อีก นี่แหละอีสำคัญนี่ตัวนี้แหละครับพี่น้องเนี่ยอีผอมๆนี่แหละ คิดไปล่วงหน้าได้หามแท้ตัวนี้ก็ได้ นั่น มีตัวนั้นก็ซ้อยกัน พักหลังพักดากกันอยู่หั่นก็ได้ มา มีคนขึ้นไปซอยแล้วครับกล้ามใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่บ่ต้องย้าน ซ้ำตัวซ้ำนี่ ขึ้น มีแต่คนโตหุ่นใหญ่ๆครับแข็งแรงสิ ยู่ขึ้นปั๊บรถตรงนี้ก็ได้ ทำแมงว่าบ่ใหญ่ปานใดก็ได้จ้อยๆจังซี่ขึ้นรถล่ะ เนี่ย ตัวนี้ก็ บ่ใครแข็งแรงไดตัวพร้อมแล้วขึ้นที่หลังเขาทุกเที่ยว มันออกสิอยากโกงพร้อมแล้วพี่น้อง คันมันบ่โกงบางตัวมันก็ขึ้นอยู่ได้ก็ค่อยๆก้าวขึ้นได้อยู่ดอก อันนี้มันบ่อยากก้าวขึ้นรถ พยายามพยุงไว้บ่ให้มันนอน นั่นมันก็สินอนอยู่หั่นล่ะ เอาใส่รถคันนี้ก็แค่ก้าวขาขึ้นหน่อยเดียวมันก็ขึ้นแล้วมันจากสิโกงจังซี่ล่ะ คนเสื้อสีส้มเพิ่นจ่มอยู่เพิ่นบอกว่า โอ้ยนายฮ้อยแม่งอย่าไปซื้ออีกเด้องัวจ่อยงัวจังซี่ว่าซั่นขี้โกงเหนื่อยแท้ว่าซั่น ก็ต้องซอยเพิ่นซื้อมาสิก็เลี้ยงบ่ได้ครับผอมอ้วนผอมก็ต้องเอาของเพิ่นหมดล่ะเพิ่นขายให้อะ พอได้ราคากันก็เอาแล้ว ดีแล้วมีแต่คนหนุ่มแข็งแรงครับเนี่ยคันแม่น บ่แข็งแรงก็ขึ้นยากอยู่ ควายพยุงมาขึ้นเอา ฝูงที่นายฮ้อยแม่งปิดจบมาหั่นงัวผอมที่ว่าไปเอาก็ตก ทอดบ้างก็ตัวละ เล็กน้อยใหญ่ก็สิบคะแนนนะครับเบิ่งตัวเบิ่งตัวใหญ่ก็ยังได้ถือครับเบิ่งตัวน้อยก็มีหลายตัว ลูกงัวมันก็มีต้อง ห้าหกตัวพุ่นนะครับเนี่ย ตัวละสิบคะแนนก็เบิ่งตัวใหญ่เป็นว่าราคาถูก พร้อมพร้อม เบิ่งตัวน้อยแล้วก็ลดรูปหลาย ถัวเฉลี่ยกันไปครับนายฮ้อยแม่งก็บวกบ่หลายดอกเอาน้อยๆผสมราคามันนั่นล่ะ ได้นิดหน่อยนายฮ้อยแม่งก็เอาแล้ว พอได้ค่าคนงานคนงานบ่ว่างซื่อแล้วพอได้เฮ็ดกินกันไปครับอยู่ซื่อๆก็บ่ได้บ่ได้หยัง ครับนายฮ้อยแม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ครับสวัสดีครับ